สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาตอบให้ชัดว่าเชลซีสนใจเปาโลดีบาร่าจริงหรือเปล่า เพราะว่าคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงรูเบนลอฟตัสชีกนะครับ เตรียมย้ายออกจากเชลซีค่อนข้างแน่แล้วนะครับ เตรียมปิดตำนานกับสโมสรนะฮะ รอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลย ใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันนะครับ ไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยนะครับ ใน Shopee ก็มี ใน ลาซาด้า ก็มีนะครับ ใน TikTok ก็มีนะครับ นี่เลยใน TikTok ก็มีเช่นกันนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มมีให้เลือกหลายกลิ่นนะครับ Dior Chanel Jo Malone มีครบนะครับ น้ำหอมไปทำงานไปออกกำลังกายไปหาสาวๆมีหมดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เขาจัด สิบ อันดับน้ำหอมที่เหมาะสำหรับช่วงหน้าฝนกันมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวให้เจ้าของร้านเขาเลือกเองเลยเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ ก็ใครสั่งซื้อใน Shopee มีโค้ดส่วนลดจากช่อง Peter Boat ด้วยนะครับ สั่งครบ หนึ่งพัน บาท ลด หนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ใน TikTok นะครับ ก็มีโค้ดส่วนลดพิเศษมากมายห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับ Kodcool Perfume นะครับ ส่วนใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆนะครับ ไปเรียนที่นี่ได้เลยครับ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia เป็น Offshore School นะครับ เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย โรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นั่นเอง เจ้าของแฟนเชลซีเหมือนกันนะครับ ติดต่อทางเพจหรือโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ เช่นเดียวกันครับ นี่เลยครับ Suzuki นั่นเองนะครับ ก็ You Drink Don't Drive นะครับ ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใย เพื่อสร้างสังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care นะครับ เหนือกว่าความใส่ใจ คือเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับ เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid ได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ฝากไปอุดหนุนสปอนเซอร์ทุกเจ้าด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่เรื่องของเขาคนนี้ครับ ชายผู้ที่ โอ้โห อยู่กับสโมสรมาตั้งแต่ยังเด็กนะครับ แล้วก็ตอนนี้ใกล้จะได้ย้ายทีมแล้วนะครับ เป็นรายงานจากสื่อ tier หนึ่งทั้งนั้นเลยครับ เริ่มจากฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับ โรมาโนบอกว่าเป็นที่เข้าใจนะครับว่าทาง เอ ซี มิลานได้เริ่มเจรจากับเชลซีแบบจริงจัง เรื่องการเซ็นสัญญากับรูเบน ลอฟตัสชีกกองกลางของเชลซี เป้าหมายของพวกเขาเนี่ยก็คืออยากจะสร้างแดนกลางขึ้นมาใหม่ แล้วก็มองว่าชีคเหมาะสม ขณะที่ตัวนักเตะเองเนี่ยก็มีความกระตือรือร้นที่จะย้ายทีมด้วย ตอนนี้การเจรจากำลังคืบหน้าไปด้วยดี นอกจากนี้ครับโรมาโน่ยังอัปเดตใน YouTube เพิ่มเติมนะครับบอกว่าการเจรจาของลอฟตัสชีคถือว่าคืบหน้ากับมิลานมากๆคืบหน้าแบบมากๆเลยเชลซีใกล้จะขายนักเตะรายแรกในตลาดหนนี้ได้แล้วนะครับซึ่งจะพยายามขายให้เยอะที่สุดในเดือนมิถุนายนตอนนี้ทุกฝ่ายเห็นตรงกันหมด win-win กันหมดทั้งมุมเชลซีมุม เอ ซี มิลานแล้วก็มุมนักเตะเหลือแค่รอเวลาในการบรรลุข้อตกลงกัน รายงานบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าลอฟตัสชีคเนี่ยอยากหาประสบการณ์ในอิตาลีด้วยแล้วก็ที่ เอ ซี มิลานเนี่ยก็มีฟิคาโยโทโมรีอยู่เพื่อนเก่าของเขาอยู่ก็อาจจะไปจอยกันนะครับตอนนี้ก็คือพร้อมย้ายเหมือนกัน เอ ซี มิลานเป็นทีมเต็งแบบไม่มีคู่แข่งเลย แล้วก็มีข้อมูลจากทางจานลูก้าดีมาซิโอนะครับ tier หนึ่งถ้าเป็นสายฟุตบอลอิตาลีนะบอกว่าเปาโลมาลดินีครับผู้บริหารของ เอ ซี มิลานคนนี้เป็นอดีตนักเตะด้วยโค้ชเทพนะฮะบอกว่ามาลดินีมาคุยเองแล้วก็กำลังพิจารณาจะเอาลอฟตัสชีคไปร่วมโปรเจกต์ของมิลานจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คืบหน้ามากๆโอกาสได้ย้ายไปอยู่กับ เอ ซี มิลานสูงมากนะครับโดยส่วนตัวนะครับถ้าดูจากข้อมูลในข่าวไม่ว่าจะเป็นของโรมาโน่หรือของดิมาซิโอเนี่ย ผมยังไม่เจอคำว่า loan หรือว่ายืมตัวเพราะฉะนั้น มันอาจจะไม่ใช่ยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดแต่อาจจะเป็นซื้อเลยก็ได้นะครับผมย้ำนะว่าผมยังไม่เจอคำว่าขอยืมก็เลยตีความก่อนว่าน่าจะเป็นการซื้อเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นได้จริงก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เพราะตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าชีคที่เหลือสัญญาหนึ่งปีแล้วก็มีออปชั่นขยายอีกหนึ่งปีเนี่ยมันไม่ได้ขายง่ายๆขนาดนั้นครับอาจจะเป็นยืมตัวแล้วมีออปชั่นซื้อเหมือนที่เอซีมิลานเคยทำกับฟิคาโยโทโมรีมาก่อนแต่ถ้าเกิดขายได้ทันทีเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลดีต่อสโมสรตรงที่เงินมันจะได้เข้ามาแน่ๆนะครับไม่ต้องไปลุ้นว่าเขาจะเซ็นหรือไม่เซ็นนะครับแล้วก็ค่าตัวเนี่ยก็คงจะไม่ได้แพงเวอร์จนเกินไปนะครับในเว็บไซต์ Transfer Market ประเมินราคาลอฟตัสชีคไว้ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับถ้าได้เรทประมาณนั้นก็ถือว่าโอเคมากแต่ของจริงออกมาเท่าไหร่ยังไม่รู้นะอาจจะถูกกว่านั้นนิดนึงก็ได้แต่ที่แน่ๆก็คือมันจะเป็นการปลดเพดานค่าเหนื่อยของเชลซีด้วยนะครับเพราะว่าชีคเนี่ยรับค่าเหนื่อยแสนห้านะครับหลายคนก็งงว่าเฮ้ย ทำไมแพงจังวะแพงกว่าเมสันเมาท์เกือบสองเท่าเลยนะครับหลักๆก็คือมันมีช่วงที่ชีคเคยเล่นดียุคซารีนะครับเป็นตัวจริงแล้วไปซวยเจ็บเอ็นร้อยหวายพักปีหนึ่งสโมสรก็ซื้อใจเชื่อว่าถ้าเกิดกลับมาเนี่ยหลังจากเจ็บเนี่ยเดี๋ยวน่าจะเล่นดีเหมือนเดิมก็ให้ค่าเหนื่อยซื้อใจไปแต่สุดท้ายกลับมามันไม่เหมือนเดิมครับเพราะว่า ลอฟตัสชีคหลังจากหายเจ็บกลับมาไม่เคยกลับไปอยู่ในมาตรฐานตอนยุคซารีได้อีกเลยอันนี้เราต้องยอมรับแต่ตอนยุคซารีเล่นดีจริงดีมากนะครับแล้วก็การที่ปลดเพดานค่าเหนื่อยนี้ออกไปได้จะทำให้ตีเป็นแบบเงินปอนด์คำนวณเป็นต่อปีแล้วเนี่ย เชลซีจะประหยัดเพดานค่าเหนื่อยไปได้ปีละ เจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ต่อปีเลยนะครับ อันนี้คือตัวเลขที่จะประหยัดไปได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ สอง ปีนะครับ ออปชั่นมันหนึ่งบวกหนึ่งใช่ไหมก็อาจจะเคลียร์เพดานค่าเหนื่อยไปเกือบ สิบห้า ล้านปอนด์เลยประมาณ สิบสี่จุดสี่ ล้านปอนด์ดังนั้นก็ถือว่าเชลซีจะมีสล็อตตรงนี้ในการไปเซ็นสัญญานักเตะใหม่แล้วเพดานค่าเหนื่อยจะไม่เวอร์เกินไปเพิ่มเติมอย่างเช่นอ่ะสมมติเซ็นคนใหม่นะสมมตินะค่าเหนื่อยสักแสนสองแสนสามอ่ะช่องว่างมันก็จะมีแบบโผล่ขึ้นมาอีกประมาณ สองสาม หมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์อารมณ์ประมาณนี้นะครับก็สำหรับผมแม้ลอฟตัสชีกจะเล่นไม่ค่อยดีก็จริงนะครับแล้วก็หลายคนก็คงเชียร์ให้ขายหลายคนก็แบบหงุดหงิดเวลาดูแกเล่นเพราะว่าแกม้วนเยอะนะครับเลี้ยงเยอะนะครับทั้งที่จริงๆทักษะดีมีความแข็งแกร่งแต่ว่าติดเลี้ยงเยอะไปหน่อยแล้วก็ตัดสินใจไม่ค่อยถูกจังหวะนะครับการเลือกว่าต้องส่งจังหวะไหนเนี่ยมักจะเลือกตัดสินใจช้าติดเลี้ยงเยอะแล้วก็ส่งเสียจังหวะอารมณ์ประมาณนี้นะครับก็ผมว่าขายถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องแล้วแล้วก็น่าจะวินวินต่อทุกฝ่ายด้วยนะครับนักเตะได้เล่นมากขึ้นเชลซีได้เงินมิลานได้ของไปนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือถึงแม้จะอยากให้ขายแต่ถามว่าเราเกลียดอะไรรูเบนลอฟตัสชีกไหมไม่ครับไม่ไม่มีแม้แต่คำว่าเกลียดนะครับเราอาจจะมีแซวกันบ้างนะครับเป็นเทพม้วนจอมม้วนนะฮะแต่ไม่ไม่ได้เกลียดเขานะครับแล้วก็ต้องอย่าลืมว่าเขาก็เป็นเด็กปั้นสโมสรนะอยู่กับเชลซีมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าย้ายจริงสิ่งที่อยากจะพูด ก็คืออวยพร ขอให้โชคดีกับอนาคตนะครับเหมือนกับที่ก็เคยอวยพรกับฟิคาโยโทโมรีมาแล้วเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะได้ย้ายไปเอซีมิลานค่อนข้างแน่นะครับ อ่ะจากเรื่องของรูเบนลอฟตัสชีกนะครับไปต่อกันที่คริสเตียนพูลิซิกนะครับนี่ก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ย้ายไปเล่นในอิตาลีนะครับตอนแรกผมคิดว่ามีโอกาสกลับเยอรมันค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าทิศทางจากสื่อยังไม่เห็นทีมเยอรมันให้ความสนใจเห็นแต่ฝั่งอิตาลีเนี่ยแหละ แล้วก็ล่าสุดครับมีรายงานจากนาโปลีแมกกาซีนก็ต้องกรองหน่อยนะครับบอกว่าคริสเตียนพูลิซิกครับ ตกเป็นเป้าหมายของนาโปลีในช่วงซัมเมอร์นี้สาเหตุหลักก็คือนาโปลีเนี่ยเตรียมขายเออร์วิงโลซาโนปีกของทีมแล้วก็อาจจะเอาคริสเตียนพูลิซิกมาแทนที่ รายงานบอกว่าพูลิซิกที่เหลือสัญญาอีกปีเดียวเนี่ยจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีนะครับน่าจะอยากย้ายเพื่อโอกาสลงสนามมากขึ้น แล้วก็ในมุมเชลซีก็พร้อมขายแต่เชลซีตั้งค่าตัวเอาไว้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านยูโรนะครับย้ำว่าขั้นต่ำนะซึ่งอาจจะ บทสรุปอาจจะออกมา ยี่สิบ กลมๆก็ได้หรืออาจจะแพงกว่านั้นนิดนึงก็ได้นะครับซึ่งนาโปลีไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินในซัมเมอร์นี้ด้วยครับเพราะว่าปีนี้ได้แชมป์กัลโช่เซเรียอา ปีหน้าได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ในข่าวบอกว่าเดี๋ยวมันจะต้องขายนักเตะหลายๆคนน่ะตัวหลักอย่างคิมมินแจยังมีโอกาสโดนขายเลยครับเพราะมีค่าฉีกสัญญาเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินในการเอามาซื้อพูลิซิกยี่สิบกว่าล้านยูโรเนี่ยไม่มีปัญหาเงินจ่ายค่าเหนื่อยให้กับคริสเตียนพูลิซิกแสนกว่าๆเนี่ยก็ไอแต่ไอตรงค่าเหนื่อยนี่ผมไม่มั่นใจเพราะว่าต้องยอมรับว่าเพดานค่าเหนื่อยของ ของอิตาลีกับพรีเมียร์ลีกค่อนข้างต่างกัน แต่ค่าตัวน่าจะจ่ายได้แต่ค่าเหนื่อยก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง และอีกอย่างหนึ่งผมย้ำอีกที ข่าวนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าว่านาโปลีเอาจริงหรือเปล่า แต่โอกาสย้ายก็ยังเยอะอยู่ดีนะ ผมว่าพูลิซิกไม่ได้อยู่ในไม่น่าจะอยู่ในแผนของพอชนะครับ เพราะว่า พวกที่เล่นถนัดปีกซ้าย ถนัดเท้าขวาเนี่ยมันมีสเตอร์ลิง มีมูดริก อะไรพวกนี้อยู่ ผมว่าเชลซีก็น่าจะขายแหละ พูลิซิกเป็นนักเตะที่จริงๆเก่งมากคนหนึ่ง แต่ทุกคนก็รู้ดีว่าปัญหาคือเจ็บง่าย พอเจ็บแล้วกลับมาไม่เหมือนเดินติดแหยงๆ ไม่ค่อยกล้าเลี้ยงเหมือนเก่า อันนี้ อันนี้ก็คือปัญหานะครับ ก็ ก็อยู่ในข่าย น่าจะปล่อยเพื่อทำเงินให้กับสโมสรอยู่ดีนะครับ ทีนี้ครับ ต่อจากพูลิซิกครับ ไปดูเรื่องของพอชและเมสันเมาท์ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับ รายงานในรายการ Here We Go Podcast นะครับ บอกว่าตอนนี้คอนเฟิร์มได้แน่นอนนะครับว่ามาริซิโอ โปเชติโน่เนี่ยคือกุนซือคนใหม่เชลซีแน่นอนแล้วนะครับ แล้วก็มีการเริ่มทำงานกับสโมสรแล้วด้วย เป็นการจัดการเรื่องแผนอนาคต ซึ่งตอนนี้พอชต้องการเก็บเมสันเมาท์เอาไว้ในทีม แล้วข่าวก็บอกว่าเหมือนพอชจะพยายามดึงฟอร์มเมาท์กลับมาให้ได้ คือเอาว่ากันตามตรงฟอร์มปีนี้เมาท์ไม่ต่างกับพวกชีคไม่ต่างกับพูลิซิกครับไม่หนีกันเลย เรื่องฟอร์มการเล่นนะครับ แต่ถ้าถามว่าทำไมเชลซีมีมุมอยากจะรั้งมากกว่า คำตอบก็เหมือนที่โรมาโน่บอกครับว่าตัว ตัวโปเชติโน่เนี่ยอยากลองให้โอกาส อยากลองปั้นดูแล้วเหมือนโปเชติโน่ชอบจะปั้นพวกดาวรุ่งอะคาเดมี่ของสโมสรอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็เลยมีโอกาสที่ทางพอชจะลองรั้งเมสันเมาท์ดูก่อนจะคุยสัญญาฉบับใหม่ด้วยนะครับ ซึ่ง เกี่ยวกับเรื่องอนาคตเนี่ยมันมีข้อมูลที่แตกต่างกันออกไป ไซมอนโจนส์นะครับนักข่าวของ Daily Mail รายงานฉีกออกไปบอกว่าแม้พอชจะอยากร่วมงานกับเมสันเมาท์แต่ก็มีหลายคนที่อาจโดนบีบให้ขายเพื่อกฎ Financial Fair Play อยู่ดี ซึ่งทำให้คอนเนอร์กาลาเกอร์กับเมสันเมาท์เนี่ยต่อให้พอชอยากร่วมงานด้วย แต่ก็คาดว่าจะถูกขายในซัมเมอร์นี้ เช่นเดียวกับเมนดี้ โควาซิต โพลิซิก และคูลิบารีที่อาจโดนเหมือนกัน ย้ำนะ อันนี้คือของของ Daily Mail นะครับ ซึ่ง ก็อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ แต่เบื้องต้นผมแนะนำว่าให้ฟังของโรมาโน่ไว้ก่อน tier สูงกว่า ส่วนไซมอนโจนส์ของ Daily Mail เนี่ยเป็นนักข่าวสายปริมาณวันหนึ่งเขียนโอ้โห สี่ห้า ข่าวเยอะแยะเต็มไปหมดครับ ผมว่าก็ต้องฟังหูไว้หู ถ้าจะฟังข่าวเชลซีของ Daily Mail ผมแนะนำว่าให้ฟังซามี่ม็อกเบลคนเดียวเลย คนเดียวเลยครับ เพราะซามี่ม็อกเบลเป็นสายลอนดอนแล้วความน่าเชื่อถือสูง ส่วนคนอื่นผมว่าฟังเอาสีสันไปก่อนนะครับ ส่วนเรื่องที่ยังไม่มีการประกาศแต่งตั้งพอชอย่างเป็นทางการเสียทีเนี่ยทางฟุตบอลลอนดอนครับเขาบอกว่าเขาได้สอบถามแหล่งข่าวสโมสรไปแหล่งข่าวแจ้งว่าไม่มีอะไรต้องกังวลนะมันขึ้นอยู่กับตัวเชลซีเองนั่นแหละว่าจะประกาศเมื่อไหร่แต่จบไปแล้วเซ็นไปเรียบร้อยคาดเดาไม่ได้เร็วสุดอาจจะสัปดาห์นี้ก็ได้ถ้าไม่สัปดาห์นี้อาจจะรอสุดสัปดาห์ก็ได้หรืออาจจะรอช้าสุดคือจบซีซั่นค่อยประกาศก็ได้อันนี้ไม่มีใครทราบว่าเชลซีจะเลือกประกาศตอนไหนแต่เขายืนยันว่าเซ็นไปเรียบร้อยจบดีลไปเรียบร้อยเกี่ยวกับมาริซิโอ โปเชติโน่นะครับ ทีนี้ครับไปดูข่าวที่ขึ้นพาดหัววันนี้ครับเรื่องของเปาโลดีบาร่า นะฮะเอ่อเรื่องเปาโลดีบาร่าเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้แล้วกันว่าที่หยิบเรื่องนี้มารายงานเพราะว่าโอ้โหคน inbox มาถามเป็นสิบ จริงไหมครับพี่โบ๊ทครับสนใจเปาโลดีบาร่าจริงไหมครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้เล่นข่าวนี้ในช่องนะครับแต่ผมต้องบอกแบบนี้ผมเห็นข่าวนี้เมื่อวานแล้วนะผมเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะว่ามันเด้งมาในฟีดรวมข่าวเชลซีนะครับแต่ผมไม่ได้หยิบมารายงานเมื่อวานเพราะว่า สื่อเจ้าที่รายงานมันคือฟีชาเคส เป็นสื่อสเปนนะครับความน่าเชื่อถือ tier ห้าเลย tier ห้าเลยอารมณ์ประมาณเดอะซันเดอะมิเรอร์ของอังกฤษเลยนะครับเป็นสื่อสเปน gossip จ๋าแบบโอ้โหจ๋าสุดขีดนะครับผมเลยไม่ได้หยิบมารายงานไงเกี่ยวกับข่าวนี้เพราะความน่าเชื่อถือมันน้อยอยู่แล้วนะครับแต่คนถามมาเยอะจริงๆจนอ่ะโอเคผมเอามาแถลงให้ฟังว่าข่าวนี้ มันเป็นยังไงเนื้อหาบอกว่ายังไงและความเป็นไปได้จากสื่อเนี่ยน่าเชื่อถือขนาดไหนอ่ะผมเล่าตัวข่าวให้ฟังก่อนแล้วกัน เอ่อในข่าวต้นฉบับเลยนะของฟีชาเคสเขาก็บอกว่าปีนี้ฟอร์มดี สิบเอ็ด ประตู เจ็ด แอสซิสต์ให้กับทางโรม่าแล้วก็ฟีชาเคสพยายามจะโยงว่ากุนซือเชลซีเนี่ยมาริซิโอโปเชติโนเป็นคนอาร์เจนตินาก็เลยอยากเติมขุมกำลังอาร์เจนตินาไปสองคนอยากได้ทั้งเปาโลดีบาร่าและเลาตาโรมาติเนสในรายของดีบาร่าเขาบอกค่าฉีกสัญญาไม่แพง สิบสอง ล้านยูโรเท่านั้น นะครับข่าวบอกประมาณนี้คือไปเขียนคือข่าวเนี้ยในเว็บไซต์ฟีชาเคสพูดถึงตัวทางดีบาร่ากับเชลซี paragraph สุดท้ายเลยนะครับซึ่งอของเลาตาโรเชลซีน่าจะสนจริงแต่ว่าของดีบาร่าเนี่ย ยังไม่มีสื่อใหญ่รายงานนะครับมีฟีชาเคสเจ้านี้แหละที่รายงานนะครับซึ่ง ตัวข่าวประมาณนี้ความน่าเชื่อถือก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ จากที่ตามสื่อเจ้านี้มาเวลารายงานข่าวเสริมทัพล่วงหน้าอะไรแบบนี้นะสักสิบครั้ง บางทีไม่ถูกสักครั้งเลยก็มีผมก็เลยไม่ได้หยิบข่าวนี้มารายงานแต่ถ้าเกิดถามว่ามีบางครั้งที่มันถูกไหมมันก็มีครับแต่ว่าความน่าเชื่อถือมันก็น้อยไงแล้วก็เหมือนที่บอกไปว่า นักเตะเป็นคนอาร์เจนตินาเล่นอยู่ในลีกอิตาลี ทีมที่มีข่าวคือเชลซี แต่สื่อรายงานคือสื่อสเปนแค่นี้มันก็จบแล้วอะผมว่าความน่าเชื่อถือ <laughs> มันมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับผมก็เลยอ่ะสรุปให้ประมาณนี้ความน่าเชื่อถือน้อยคิดว่านะครับคิดว่าโอกาสที่เชลซีจะเซ็นสัญญากับดีบาร่าตามที่สื่อบอกเนี่ยไม่น่าจะเป็นความจริงนะครับแต่อ่ะจุดหนึ่งที่ผมเพิ่มเติมมาให้นอกเหนือจากมาช่วยเคลียร์ประเด็นประเด็นนี้ให้นะครับจุดที่น่าสนใจก็คือค่าฉีกสัญญาตอนแรกผมอ่านของ ของฟีชาเคสว่า สิบสอง ล้านยูโรผมก็คิด ฮะ ดีบาร่าเนี่ยนะค่าฉีก สิบสอง ล้านจริงเหรอวะมันถูกยังวะ ผมก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาจากฟาบริซิโอโรมาโน detail ค่าฉีกคือแบบนี้ครับ ค่าฉีกก็คือถ้าเป็นทีมในอิตาลีด้วยกันจะซื้อ ยี่สิบ ล้านยูโรนะครับ แต่โรม่าปิด option นี้ได้ถ้ากล้าขึ้นค่าเหนื่อยให้ดีบาร่าจาก สามจุดแปด เป็น หก ล้านยูโรต่อปี แต่ในทางกลับกันถ้ามีทีมจากลีกอื่นยื่นเข้ามาค่าฉีกแค่ สิบสอง ล้านยูโรจริงๆครับ confirm จากโรมาโนว่าจริง แล้วก็ถ้าเป็นทีมจากลีกอื่นเนี่ยนักเตะตัดสินใจได้เองด้วยไม่ต้องรอให้สโมสรมาใช้ option option อะไร เรียกว่าค่าตัวถูกนะ แม้อายุจะ ยี่สิบ ปลายๆเกือบเกือบสามสิบ ก็ตามนะครับ เรียกว่าค่าซื้อค่าฉีกสัญญาเปาโลดิบาร่าแม่งถูกกว่าค่ายืมตัวชูอาเฟลิกซ์หนึ่งฤดูกาลอีก พอแอตมาดริดอยากได้ค่ายืมตัวชูอาเฟลิกซ์สิบหก ล้านปอนด์อันเนี้ยค่าเซ็นเนี่ยตีเป็นปอนด์นะ ถ้าค่าฉีกสัญญา สิบจุดห้า ล้านปอนด์เนี่ยโคตรถูกเลยนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ ซึ่งถึงแม้ข่าวจะลือความน่าเชื่อถือน้อย แต่โอ้เห็นค่าตัวแล้วก็ก็สวยอยู่นะนะครับ แต่แต่จุดหนึ่งที่เราต้องต้องทำใจยอมรับก็คือดีบาร่าจะเป็นนักเตะที่เจ็บง่ายนะครับ อันนี้คือจุดอ่อนของเขาที่ทำให้ยูเวนตุสยอมปล่อยตัวออกมา ตำแหน่งของเขาไม่ใช่กองหน้าเบอร์เก้านะครับ อย่าไปคาดหวังว่านี่จะเป็นแบบวิกเตอร์โอซิเมนแบบแทมมี่เอบราแฮม เพราะว่าเขาเป็นกองหน้าตัวต่ำ เป็นหน้าต่ำ เป็น ซี เอฟ นะครับ เป็นหน้าต่ำ ซึ่งตำแหน่งเนี่ย แล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ยจะคล้ายชูอัลเฟลิกซ์นะครับ ความสามารถเฉพาะตัวอะไรพวกนี้ส สไตล์ประมาณนั้น แต่ดีบาร่าถ้าถามผมนะ ด้วยประสบการณ์ที่เยอะกว่าด้วย ดีบาร่าช่วงที่ peak ๆเนี่ยเฉียบกับเฟลิกซ์ คือเฟลิกซ์ได้ความคล่องการกล้าเลี้ยงกล้าลุย ดีบาร่าก็คล่องแต่ไม่ลุยเท่ากับเฟลิกซ์นะ แต่คมกว่า สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะกว่า เออ ผมมองแบบนี้นะครับ ถ้าถามผมช่วงที่เขาเล่นดีนะ เขาเก่งกว่าชูอัลเฟลิกซ์ แต่อายุก็ห่างกันเยอะนะครับ สองคนนี้ บางทีในอนาคตเฟลิกซ์อาจจะดีขึ้นก็ได้ แล้วก็ตำแหน่งนี้มันก็มีคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูอยู่แล้วด้วย ผมเลยมองว่าเก่งนะ แล้วก็ค่าตัวไม่แพงด้วย แต่โอกาสที่เชลซีจะเซ็นก็ยังน้อยอยู่ดี มีเฟลิกซ์ไม่รู้จะยังไงอาจจะยืมต่อก็ได้ มีเอ็นคุนคู เมสันเมาท์เล่นตรงนี้ได้ ไคฮาแวร์ตซ์เล่นตำแหน่งตรงนี้ได้ ก็ตำแหน่งนี้ผมว่าเชลซีไม่ได้ขาด ผมว่าถ้าเชลซีจะซื้อตัวรุกเนี่ย อยากให้ซื้อกองหน้าธรรมชาติเบอร์เก้าตัวจบสกอร์ไปเลยมากกว่านะครับ อ่ะ อันนี้คือแถลงเกี่ยวกับเรื่องของเปาโลดิบาร่าให้ฟัง แล้วก็มีเรื่องมาเตโอโควาซิชด้วยนะครับ โควาซิชเนี่ยมีรายงานจาก Inter Live นะครับ ก็อันนี้ก็ต้องกรองเหมือนกัน ถึงแม้จะเป็นสื่อท้องถิ่น แต่ว่าคนติดตามน้อย บอกว่าเชลซีจะเอาไปยื่นขอแลกตัวกับอันเดรโอนาน่านะครับ ผู้รักษาประตูของอินเตอร์ ข่าวบอกที่ผ่านมาเชลซีเอาลอฟตัสชิกไปยื่นเขาไม่ปล่อย เอาชาโลบาไปแลกไม่ปล่อย เอาเมนดี้ไปแลกไม่ปล่อย ก็เลยคิดว่า อ่ะ งั้นเดี๋ยวโควาซิชก็ได้ แล้วโควาซิชข่าวบอกว่าไม่ต้องเพิ่มส่วนต่างคือถ้าเป็นชาโลบา ลอฟตัสชิก เมนดี้ มันต้องเพิ่มส่วนต่าง เพราะค่าตัวโอนาน่าจะสูงกว่า แต่กับโควาซิชเขาบอกว่าค่าตัวสูสีกัน เพียงแต่ว่าอินเตอร์ก็ไม่อยากปล่อยไป ย้ำอีกที ข่าวนี้ฟังหูไว้หูก่อน อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ แต่โดยส่วนตัวผมยังมองว่า ไม่น่าจะจริง เพราะว่าโควาซิชเบื้องต้นแผนของเชลซีคืออยากเก็บไว้ใช้ แต่ถ้าจะปล่อยเชลซีไม่น่าจะ swap deal เชลซีน่าจะขายเพื่อเอาเงินกลับมามากกว่าเพื่อจัดการเรื่องกฎ financial fair play โอกาสเป็นแลกตัวตรงๆ ผมว่าค่อนข้างยากนะครับ ปิดท้ายกันที่สโมสรครับเปิดโหวตนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของเชลซีนะครับทั้งนักเตะชายนักเตะหญิง มีโหวตเรื่องประตูยอดเยี่ยม มีดาวรุ่งยอดเยี่ยมด้วยก็ไปโหวตกันได้ ปิดโหวตวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรเชลซี สำหรับผม ลังเลสองคนระหว่างเตียโกซิวากับเกป้านะครับซิวาเนี่ยคงเส้นคงวาที่สุดคนหนึ่งของเชลซีแล้วนะครับแล้วก็ถ้าไม่ได้ลูกพี่เนี่ยเชลซีอาจจะเละกว่านี้ก็ได้ส่วนเกป้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงกับฟอร์มเทพมากแต่ก็กลับมากู้ศักดิ์ศรีได้ดีกลับมาเป็นมือหนึ่งมีเซฟลูกยากๆเหมือนกันก็ผมว่าสองคนนี้มีโอกาสได้ค่อนข้างสูงแต่ว่าถ้าให้ผมเลือกโหวตคนเดียวเอาแบบผลงานล้วนๆไม่เอาเรื่องของกำลังใจอยากจะลองให้ให้กำลังใจเนี่ยอาจจะกดเตียโกซิวานะแต่ถ้าเกิดจะเป็นเกป้าก็ไม่ได้ซีเรียสอีกคนหนึ่งที่จริงๆผมว่าเคยมีลุ้นก็คือโควาซิชแต่ว่าโควาซิชช่วงท้ายซีซั่น drop เยอะไปหน่อยครับก็เลยอาจจะไม่ได้ติดโผตัวเต็งในปีนี้นะผมคิดว่าไม่ซิวาก็เกป้าน่าจะได้แข้งแห่งปีของเชลซีปีนี้นะครับก็ไปโหวตกันได้นะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งนะครับใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันไปจัด Kodcool Perfume ได้เลยนะครับใน Shopee มีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วยใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok เลยนะครับโรงเรียนบอกว่าเรียนจบสามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ด้วยแล้วก็ Suzuki นะครับเดินทางไปไหนมาไหนเมาไม่ขับนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพสอบถามข้อมูลรถยนต์ Suzuki ทุกรุ่นนะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้ New Ertiga Smart Hybrid ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย